เรื่องย่อละครเจ้าสาวจำเลย ตอนที่ 15 ออกอากาศวันพุธที่ 6 เมษายน 2565 เวลา 20:30 น.ทางช่อง 7 HD กด 35 เมื่อสิชน บิ๊กเอ็มกับจอมภพ ฟีฟ่า สองสาวอิงจัน ฮาน่าและถุงแป้ง ชิงชิงคริษฐา วางแผนคุยธุรกิจขายไวน์ที่ทัสคานีจนเรียบร้อย ทุกคนดีใจมาก แต่อิงจันได้รู้ความจริงว่าสิชนกับพี่น้ำเป็นคนเดียวกัน ก็ดีใจมาก คิดจะปรับความเข้าใจกับสิชน แต่สิชนกลับไปฟังเมคิน หรือเมขลาอนิสา ปั่นจนเข้าใจผิดกับอิงจัน สิชนถึงกับบอกเลิกอิงจัน ทั้งยังพูดให้เจ็บช้ำน้ำใจว่า ที่ผ่านมาทำทุกอย่างเพื่อแก้แค้น ทั้งยังไล่อิงจันให้กลับเมืองไทย จอมภพพาอิงจันและถุงแป้งกลับเมืองไทย สิชนดื่มเหล้าเมาเสียใจ เมขลาจึงถือโอกาสดูแลสิชน แต่สิชนไม่สนใจ น้าสายสมร เจี๊ยบปวีณา เรียกให้อิงจันมาคุย มาเคลียร์กัน แล้วตัดสินใจให้อิงจันมาพักที่บ้านของเธอก่อน ยังไม่ให้อิงจันไปที่ไหน ติดตามชมเจ้าสาวจำเลยตอนที่ 15 ออกอากาศวันพุธที่ 6 เมษายน 2565 เวลา 20:30 น.ทางช่อง 7 HD กด 35